วันนี้นะคะเป็นวัน Ekka Day หรือ Ekka Royal Queensland Show
แล้วเราจะไปล่าท้าผี โดมไปทางไหนอ่ะ อุ้ยทำไมมันมันพื้นมันสั่นน่ะ
Good morning Welcome to Sandy Story นะคะทุกคน วันนี้นะคะเป็นวัน Ekka Day แล้ววันนี้นะคะจะมีงานที่ชื่อว่า Ekka Royal Queensland Show ซึ่งเป็นงานเกษตรประจำปีของ Queensland หรือว่าเป็นเทศกาลวัฒนธรรมที่ใหญ่ที่สุดในบริสเบน กิจกรรมนี้จะมีในเดือนสิงหาคมเท่านั้นจะใช้เวลาแค่ สิบ วัน ไฮไลท์ของงานนี้นะคะ ก็คือการแสดง สอง ชั่วโมงที่จะจัดขึ้นในเวทีหลักทุกเย็น รวมถึงการแสดง Trick Monster Motor Monster ให้แบบให้ให้รถมันขึ้นไปแบบสองล้อด้านหน้าอะไรเงี้ยสองล้อด้านข้างอะไรเงี้ยเขาก็จะมีโชว์แบบนั้นโอเคแล้วก็จะมีการแข่งม้า การแสดงดอกไม้ไฟสักประมาณ สิบ นาที ซึ่งมันน่าทึ่งมากรีวิวเขาว่าไว้ ตั๋วของเรานะคะ เพื่อนกดมาให้ขอบคุณโดม ขอบคุณโดมเพื่อนเรานะคะ ที่เราจะไปด้วยวันนี้ โดมกดมาให้แค่ ยี่สิบ กว่าดอลเองทุกคน ยี่สิบสาม ดอลถูกกว่าราคาปกติราคาปกติมันจะอยู่ที่ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ไปเจอกันค่ะ ที่งาน Royal Queensland Show
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ค่ะกำลังรอรถไฟไปแองก้ารถไฟฟรีเดินทางฟรีแล้วค่ะ เจอกันที่งานเนาะ เฮ้ยอากาศมันดีอะทุกคนฝนปรอยนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรค่ะ เราสู้
That's waiting to be scanned and collected. Each sheep will find to the
วันนี้นะคะก็จะเห็นเด็กๆอยู่กับครอบครัว เป็นวันที่แบบได้ spend time กับครอบครัวจริงๆนะคะ ถือว่าเป็นเป็น holiday ที่ดีมากๆเลยอะทุกคน เข้ามาแล้วนะคะ เจอชิงช้าก่อนเลยหนึ่ง อ๋อทุกคนมันน่ารักมากเลย อยากได้น้องหมาจังเลย น่ารักค่ะ เฮ้ย <laughs> หรอ
君の虜になってしまえばきっと。
เอาหรอเขาก็เรียกทุกคนแหละแต่ตอนนี้เพื่อนอยู่ไหน
A few moments later.
แล้วเราก็มาเจอโดมที่ห้องน้ำเย้ วันนี้วันเกิดโดมนะ Happy birthday to you ยี่สิบห้าปีแล้ว
โอเค
ไปเดินเดินเที่ยวไป แล้วโดมก็จะอยู่ในคลิปเราตลอดไป
อยู่หลายอยู่หลายช่องนะครับ
อยู่หลายช่องแล้วด้วยโอ้โหคนดังแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะลองเล่นสักอันที่แบบไม่สูง
อันนี้
ไม่เอาอันไหนอันนู้นหรืออันนี้ อันนู้นไม่ได้อ่ะ โอ้โหอันนั้นน่ะเหรอ อันนู้นน่ะเหรอตาย อ่านตายด้วย
Really fast, really hard, and really rough.
น้องไม่กลัวเลยทำไมน้องไม่กลัว มาแล้วเสิร์ฟของกิน นี่ไงมันคือไก่แดง มันเหมือนไก่แดงบ้านเราเลย สั่งแค่ chicken นะ เดี๋ยวอิ่มเกิน กินน้ำส้ม น้ำส้มเขาดู healthy มากเลย มันเหมาะกับคน healthy อย่างเรา เปรี้ยว เปรี้ยวมาก ไก่แดง รอไก่แดง ได้แล้วไก่แดงของเรา มันก็ไม่แดงนะโดม
อันนี้จะเป็น Chicken Roasted Medium Rare
เออเหอะ medium rare ด้วย ว่าไป เฮ้ยน่ากินอ่ะ เออใหญ่ขนาดนั้นน่ะ ว้าว น่ารักจัง ได้ไหม
ได้ได้ได้
นี่น่ารักจังเลย เอ้ย so cute อ่ะ เฮ้ยมีสามตัว ไปนะคะทุกคนเราจะไปเล่นบ้านผี กัน
Oh, you're giving some of the guided tour.
นี่ แล้วเราจะไป ล่าท้าผี
In here, we had our people here
ผีออส
ใช่
before anyway.
ไป
สวัสดีครับคุณแจ๊ค
Oh, I dropped my peeps and bobs. Come and have a photo.
ไปกัน ค่ะ
Oh, here you are. I thought I'd lost you. I seen you at the ticket box and you disappeared. How are you?
I'm good.
Let me take a video inside.
ว้ายยังไม่ทันอะไรเลยกรีดแล้ว เดินไปทางไหนอ่ะอุ้ยทำไมมันมันพื้นมันสั่นน่ะ เดิมเฮ้ยเดิมมันคืออะไรอ่ะ
ฮะ
มันคืออะไรอ่ะเฮ้ยกลัวเดิมเดิมเดิมมันคืออะไรอ่ะผีเมื่อกี้เป็นไงบ้างลูก
อ๋อไม่ไม่ไม่เป็นไรดูผมดูผม
ดูผมเอา
ดูผม
นี่ก็คือตั้งแต่เข้าไปหน้าประตูก็คือกรี๊ดว้ายไม่ได้มีอะไรนะกรี๊ดไว้ก่อนแต่ก็น่ากลัวอยู่นะถือว่าโอเคกว่าผีไทยถือว่าน่ากลัวกว่าผีไทยตื่นเต้นกว่า
เขาดูมี prop เยอะ
เขาดูมีพอเยอะดูลงทุนดีไปไปเล่นอย่างอื่นต่อนู่นน่ะไอ้นั่นน่าเล่นดูของเด็กอ่ะเราจะไปเล่นของเด็กๆกันนะฮะ
นี่เด็กนะ
ไหนอ่ะอุ้ยเนี่ยอันเนี้ยได้อยู่เพราะว่ามันดูไม่น่ากลัวมันดูไม่ได้สูงขนาดนั้นอุ้ยแต่มันก็น่ากลัวอยู่นะเราจะส่งตัวแทนไปฮะ
ฮะ
ไปไหม
ต้องต้องไปด้วยกัน
ไม่เราไม่สู้เก่งเนี่ยแค่อยู่ตรงเนี้ยโอเคนะแต่ถ้ามันขึ้นไปบนนู้นอ่ะโอ้เนี่ยมันเร็วเราเนี่ยดูดิแค่เนี้ยแค่เนี้ยตายแล้วนะเขาอะกลัวโอ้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 
Fifty-eight. Well done, young Ellie.
โอ้ โอ้ยโอ้เอาแล้วนะฮะเอาแล้วเอาแล้วจ่ายตังค์ให้ด้วยเป็นไงล่ะอ่ะนี่ที่เราจะเล่นกันนะจะรอดไหมอ่ะ
ก็
โอ้ยเริ่ม มา
Fast away together.
มาโถเอาแล้วนะคะเราจะเริ่มกันแล้วนะคะพร้อมไหมครับ
About to begin.
ว้าไม่กลัว
ต้อง here we go.
Are you ready?
โอ้ยมึนหัวแล้ววะ อ๋อ มันดับเหรอ
โอ้นะคะ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวอะมันจะหล่นไปโดน
This is not.
เดี๋ยวอะ เดี๋ยวอะ เดี๋ยวอะ
ไม่กลัว
Thank, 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 thank you for riding with us today.
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ไม่ไหวมึน
โอ้ยอาจจะ
มือสั่น มือสั่น
A few moments later.
หลังจากเครื่องเล่นนะคะเราก็ได้ตายตายกันไปบ้างเหมือนว่ามันจะไม่น่ากลัวแต่ว่ามันเหวี่ยงมากเลยอะมือยังสั่นอยู่เลยทุกคนหมดแรงพูดแล้ว อันนี้ก็โซนข้างในนะคะก็มีของขายก็ไม่มีอะไรมาก กลับบ้านกันเถอะ <laughs> ไม่ไหวแล้วหมดแรงแค่เครื่องเล่นเดียวนะเนี่ย
ถ้าเกิดใครเล่นหลาย ๆ อย่าง ตาย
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 ตายเนี่ยตาย นี่ขนาดเป็นคนกดเองแล้วเนี่ย
แต่อันนี้มันสวิตช์ไปสวิตช์มา
ใช่มันเหวี่ยงแล้วเหวี่ยงอีกเหวี่ยงแล้วเหวี่ยงอีก เฮ้ยตายค่ะเราไปดูอะไรน่ารักน่ารักกันเถอะ
Horses to be part of arena shows, ladies and gentlemen. How do we get our horses to trust us enough to be part of big arena shows where there's lots of there's lots of lighting, there's lots of smoke, there's
พามาดูการแข่งขันม้าเหรอหรือว่าประกวดม้า
เป็นการแสดงลีลาของม้า
เราก็พูดไปเรื่อยเหมือนเรารู้อะเนาะ
จริง ๆ
ใช่เหรอ
เขาเขาต้องกระโดดขึ้นกันแบบ นี่คือกล้ามเนื้อขาที่ผ่านการวิ่ง ยี่สิบ ไมล์ต่อวัน ดู triceps นั่นสิ
ทำไมฮะทำไม
ดู triceps นั่นสิ นี่ อันนี้เขาเขาขวิดนะครับเนี่ย
เฮ้ย ม้าครับ นี่มันม้านะฮะ โอเคค่ะจบแล้ว
จบแล้วสำหรับ Ekka Day
Ekka Day ของเรานะคะวันหยุด holiday ของคน Aussie เจอกัน อี พี หน้าอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์กด
กด subscribe
subscribe ด้วยนะครับเจอกัน อี พี หน้าเจอกันโดมดีไหม
คอมเมนต์มา
คอมเมนต์แล้วกัน โอเคเจอกันใหม่นะฮะบ๊ายบาย
Tick, tick, boom.
Picks up the trophy first will be victorious. Hill, quad lovers in the house. Oh, okay. Any tornado lovers?